น้องฟอโต้ตามหลังอยู่1-4ครับ ครับไหลมาทางซ้าย เปิดทะลุขึ้นมาลูกนี้ เก็บอยู่ที่หมายเลข9แต่เข้าในมาครับ เปิดมาทางซ้ายโอ้จับบอลไม่อยู่ครับลูกนี้ ทางด้านไมเฟรครับ หูเปิดยาว ดักไว้ครับ บอลลอยมาจังหวะนี้อื้อคืนเสียบอลเหลี่ยมลูกนี้สปีดหนีมา ดึงกลับครับ เปิดเข้ามาลูกนี้ แขนทะลุต่อแล้วหลุดโอ้โหแต่บอลไม่อยู่กับเจ้าโม่
ในห้องเปล่าดูเลย
เป็นลูกทุ่มเลย ล็อกเก็บไว้ครับด้านเกียงไกร เสียบอลนะโม่ แย่งไว้ได้สวย ดึงกลับครับโม่ไปเสียเหลี่ยมไปแล้วแล้วยิงซ้ายลูกที่ทอมไม่เข้ากรอบครับแม่
ดูบุหรี่อย่างเงี้ยของกูงั้นเลยเขาได้เยอะกว่านี้นะน่าจะเก็บกวาดไปหมดแล้ว
หลุดมาไป11แต่เข้าในโดนแหวกแม่โดนจับจิ้มนิดนึงยังเอาตัวรอดได้ดีครับ แล้วหนีเข้าริมเส้นมาหักเข้ามาเก็บบอลได้อยู่ คืนมาลูกนี้พลิกยิงซ้ายไม่เข้ากรอบเขาเจ้าเบิร์ด เนี่ยขอตัวน้องโฟโต้เจ้าเต๋าออกแล้วโหนี่เล่นไป3 นาทีแล้วนะครับ น่าจะมีการบาดเจ็บแล้ว เปิดมาลูกนี้ประตูโอ้โหยันเข้าไปครับลูกนี้ แต่จังหวะนี้ประตูเนี่ยก็คือ ต้องบอกว่ายกขาป้องกันตัวเองแล้วก็รับบอลไว้ครับแล้วคิวนี่ก็เข้าไปพุ่งไปชาร์จใส่ประตูครับ ยันแล้วก็ดักเข้าไว้ที่กลางหน้าอกครับ โอ้แล้วโดนใบเหลืองด้วยนะยิว
พูดไม่น่าใช่ วันนี้ไม่ได้เข้าใกล้เลย
เอาละครับ ตอนครับ ตอนเปิดไปทางซ้ายครับ เปิดขึ้นมาเอาบอลลงด้วยกับอูขึ้นเทคลูกนี้ออกไป ดักไว้นะ เสียบอลนะเอียงไกลไม่ถึงนะแม่ หนีนิดนึงครับโม่ ตอนนี้แม่ control บอลลำบากนิดนึงครับสนามลื่นนะ จับไว้ เปิดขึ้นมาตรงนี้แม่ลื่นนิดนึง ตอนนี้แม่ใครใส่ฟุตซอลลงเล่นเตรียมพร้อมมาลื่นแพทๆครับ
ไม่ใช่
ดักไว้ครับโม่ พี่เบิร์ด แทงทะลุขึ้นมาครับแม่ลูกนี้ยังไง เปิดยาวครับ แล้วนี่กรยังรับไว้ได้ครับ ควางขึ้นมาครับเสียบบอลสวยหมายเลข6ดึงกลับ แล้วเสียบอลไปครับโดนงัดคืนหลังกลับมาโจ เลี้ยงหนี โจโหนสกัดออกไปแล้วได้ทุ่มครับแม่ลูกทุ่มทางด้านน้องโฟโต้ทุ่มเข้าในมาโม่ ของบอลอยู่ แทงไปทางซ้ายครับโม่13จิ้มไม่ผ่านแล้วโดนสวนแล้วแปงปอปะโบกยิงเนี่ย ติดครับ แทงขึ้นไปซ้ายนะฮะนี่เป็นนัดสุดท้ายของเจ้าทอมด้วยครับสั่งลานะฮะ มาอยู่ระยองแล้วนะครับ สัปดาห์หน้าจะไม่มีเจ้าทอมนะฮะ แล้วยิงไม่เข้ากรอบครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีสุดท้าย
พรุ่งนี้ไม่เข้ามา
ความจริงก่อนเกมการแข่งขันแล้วน่าจะมีการยืนไว้อะไรให้เจ้าทอมด้วยนะครับ
มันไม่ได้ไปตาย มันไปทำงาน
เอาเหรอ ไอ้บอกจะไม่มาแล้วว่าจะไว้อะไรสัก30 วินะครับ พี่แจกบอกแขนสีดำๆด้วยใส่ทุกคนเลยนะฮะ
อะไรให้แม่งเลย
หม่งไว้เกรียงไกรเสียบอลเบิร์ดมงเช็ดมาลูกนี้เก็บแล้วดีแล้วขวาหมายเลข6ดวลโจดูมาเบิร์ดโดนเกรียงไกรงัดบอลไปครับ งัดกันอยู่ลูกนี้ แล้วแทงขึ้นมา เกรียงไกรดวลกับเบิร์ดดวลกับเบิร์ดพลิกสวยครับโอ้โห ไปแล้วช่วงนี้โอ้โหดูครับใครจะหยุดมันอยู่ครับนอกจากการจ่ายพลาดกันเองครับนี่แหละฮะที่จะหยุดมันอยู่ ปั่นครับขอ cable tie เส้นหนึ่งครับเดี๋ยวไปรับป้ายตัมบูโดด้วย มาครับตรงนี้จ่ายคือมาโม่ โม่ โม่ทางขวาหมายเลข6มาโม่ทำชิงสับขึ้นมายังทันอยู่โม่หวีเปิดหักเข้ามาลูกนี้พื้นนะโอ้โหแท็กครับภาษาจำเกมเรียกอะไร
เขาเมาแดก
เข้าเบ้าแดกครับ โอ้โหเตะดื้อๆเลยครับเกียงไกรครับลูกนี้ครับ แล้วหันมายิ้มครับ ฆาตกรเลือดเย็นครับโอ้โหเตะเสร็จหันมายิ้มให้กรรมการดูครับ โอ้โห ตามสไตล์ครับ เดอะแพ็กแมนครับแมนนี่ปาเกียวครับ ฟรีคิกครับ ยังไงครับ อ๋อเรียกมาเตือนเรียกมาอธิบายให้ฟังนะครับ ฟรีคิกครับเจ้าเม เดอะเมของเราครับ เดอะเม ยิงติดเจ้าทอมแล้วเกียงไกรมาครับเกียงไกรจิ้ม ไม่ถึงก็โดนดัก โม่โดนเสียแย่งบอลมาบาสโยกโดนแซนด์วิชไม่อยู่แทงออกมาทอมยิงแล้วมาว้าวเลยชิบหาย ก่อนจิ้มออกมาโม่ว่าไง โม่ว่าไง โม่แทงเข้าในระวังกันนิดนึงครับจิ้มยังได้อยู่ไหมหก โอคืนกลับมาโอมาที่ โม่ชิงวันทูโม่แทงให้โอหลุดโอหลุดโอโดนสกัดทิ้งเลย ลูกเตะมุม คู่ต่อไปเตรียมพร้อมนะฮะ สนามที่2นะครับกำแพงเพชรนะครับกับพึ่งน้อยนะฮะสนาม2ดิวิชั่น4สนาม1ดิวิชั่น3นะฮะ เบสเฟนเจอ FWD เกียงไกลไปแล้วครับ เสียบอลไปครับเกียงไกล แหวกขึ้นมา11ยิงไม่เข้าครับแม่ น้องโฟโต้ครับอีก16 นาที จะแพ้เป็นนัดแรกของฤดูกาลนี้ครับ เปิดยาว มีแมตช์ในมืออยู่หนึ่งแมตช์กับตรงไห่นะแมตช์ตกค้างนะ แล้วฟาวครับจังหวะนี้
มันเรื่องบอลสิ่งที่มึงที่มาตอบคำถามบอก
ขอโทษกันก็จบแล้วแม่ ตัดฟาวได้ก็ขอโทษกันได้ฮะ ผู้ชายตัวจริงกระทิงทองนะฮะ
เลี้ยงข้าวด้วยสัตว์
ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับตามูโดสปอร์ตนะครับ
ไม่เล่นอ่ะ
ไลบรารีทาวครับเรสซีขำๆครับ โอ้ตรงนี้ หัวเกือบขาดนะ น้ำดื่มตาสิงครับ ขอขอบคุณครับ FWD ประกันชีวิตครับขอบคุณครับทางด้านแรมโป้ครับ
เจ็บเหี้ยอะไรวะ เจ็บเลย
เตะแล้วโดนปลายตีนเตะบอลไปโดนปลายตีนเนี่ย
พีเคบาเกียรตินันบิ๊กแจ็ค นะครับแล้วก็เครื่องดื่มซันโบด้วยนะครับ ขอขอบคุณด้วยนะครับชุดชั้นในสตรีนะครับตาลิงปิ้งเขียดนะครับของจริงขาต้องเหยียดและเขียดต้องนอนหงายนะครับ ยิงลูกนี้
แล้วเล่น แล้วเล่นมีสี่ไม่เล่นแล้ว อะไรนะ แล้วจะมาคุยเชียงหมอเล่นเชียงหมอเจอเชียเบิร์น
เนี่ย
เชียเบิร์นตาย เฮ้ยออกกล้องดิว่ะ เสียงดัง เนี่ยเบิร์ด
โจทย์เหรอ
เจอไอ้ที่โรงพยาบาลหาเรือไง
แล้ว
โอ้ย
ขอบคุณครับสำลีบริสุทธิ์ตานางพยาบาลเดินตกสะพานสังฮี
ไม่พอใจไม่รู้อยากกูฟ้องกรรมการ โอ้ยเตะบอลอัดกูกูโดนหลบอีกก็ไม่เหลือง
เพื่อนสังกะสีตาลูกชนีวิ่งหนีหมีแพนด้า
หากูฟ้องอีก ได้วันวิ่งไล่ในปล่อยกูใหญ่
ขอบคุณด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ มาเป็นตับขอบคุณน้ำปลาตากบหลบหลังเสาไฟฟ้าของแท้ต้องไม่เห็นกบเพราะกบมันหลบอยู่หลังเสานะฮะ แท็กธนวัฒน์เพชรมงมาด้วยนะฮะมาเลยครับ
เขาจะเอารองเท้าใหม่อะ
ขอบคุณครับพัดลมย่อเฮอริเคนครับลมแรงทุกครั้งที่เปิดหน้าผากเปิดคิ้วเตลิดหนังหัวกระจายบิ๊กไอไหเกี้ยง
สีเขียว
กระเจิงตั้งแต่เบอร์หนึ่งยันเบอร์สุดท้ายนะครับ ขอบคุณยาแก้เหาตายายเมากระเด้าเสาอยู่หน้าผับถึงจะง่วงและอยากหลับแต่ยายจะไม่กลับไปนอนบ้านนะครับ ขอขอบคุณชุดเครื่องนอนโอลานความสำราญเริ่มที่บ้านความรำคาญเริ่มที่เมียครับ ขอขอบคุณครีมนวดผมยี่ห้อพระสงฆ์ตัดผมตรงหน้ามา นะฮะ ขอบคุณครับผ้าสะอาดขาวเหมือนใหม่ใช้ผงซักฟอกตาลูกกอกปอกไข่นกกระทานะครับ เมื่อมีอาการจุกเสียดแน่นเฟ้อครับนึกถึงยาธาตุตาเจ้าอาวาสใส่ที่คาดผมนะฮะ ขอบคุณยาคุมตาแอนนูนชนิดน้ำสำหรับตุ๊ดเด็กชนิดเม็ดสำหรับตุ๊ดแก่นะฮะ ของเต้ยเราไม่เล่น <laughs> ของเต้ยเราไม่เล่น <laughs> ใจเย็นนิดนึงครับนี่กูสัตว์ภาคสิงหาให้พวกมึงใจเย็นกันนะฮะ
สวยว่ะ สีเขียวเหรอ
S30 2001เนี่ย เนี่ยโอ้ลองท็อป
ใครหิวครับก็มีแกงเขียวหวานเสิร์ฟอยู่นะฮะไป
แม่
ซื้อกันได้ฮะ เขียวหวานนรกยกนิ้วครับใกล้หมดแล้วนะครับ ขายดีเทน้ำเทท่าออกทุกวันพฤหัสเท่านั้นนะ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้เจ้าเบิร์ดครับ12 นาทีครึ่งสนามโดยประมาณครับ
กูให้ปีนเนี่ย
เบิร์ดปั่นแล้วบอลฮุกเนี่ยข้ามคานไปครับ
ไม่ไปแต่มาด้วย
โอ้ยเหี้ยเว้ย
อยู่ไกลไง พ่อลูก
เกี้ยงใส่ต้นปันวิคิเข้า
ที่ไหน ใช่ออกมาแล้วเหรอ
นาทีสุดท้ายเลย
ชนะอะไร
เสมอ2-2
เจอใครวะ
ไม่รู้มัน
ว่า เออ
แล้วเป็นบอลของทางด้านน้องโฟโต้ออกมาทางขวา
ไอ้นุ้ยมาแล้วเนี่ย
ด้านขวามาที่เบิร์ดเบิร์ดกลับมาที่เมย์
ไอ้นุ้ยมาแล้ว
เมย์แทงให้โอ
มันไม่มีกองหน้าพี่บอลไม่มาไง
เสียเหลี่ยมอู โอ้โหลูกนี้ช้ากว่าหนึ่งจังหวะครับเจ้าโอ
ใช่เหรอ
บอลมา
มา
ขอเปลี่ยนตัวครับ
ไอ้ก๊อตอะไม่มา
เปลี่ยนตัวนะ เราเจ้าอูออกมาพักแล้วฮะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย เธอรีบๆมาแล้วกัน เมาพ่อมึงรีบๆมา
แม่โค้ชที่แชมป์ลงเว้ย
ใคร
เบสเฟน
เจ้าโจครับ
ไอ้สัส
เปิดยาวนะสามสองเตรียมพร้อมเลยนะฮะ
JWD คนนี้น่าดู
ทีกลับมาเปิดขึ้นมา
ไอ้นั่น
จะพีคสวยครับแทงออกทางซ้าย
ไอ้แบงค์คุยนะทีมแม่งแพ้หมดเลย
ตัดเข้าในแล้วเปิดมาอีกทีนึงโม่จับไม่อยู่ครับลูกนี้บอลมันแฉะแล้ววันนี้มันลื่นนะสนามมีฝนตกลงมาช่วงหัวค่ำนะ เสียบอลต่อที่โม่โม่ไหลมาเบิร์ดจับไม่ดีแล้วลูกนี้ จะสวนโม่จับไม่ดีครับ
มันอ่ะถ้าจะเจอลงมาบอกให้เลย
วันไหน
วันเนี้ย
ลงอยู่แล้ว
เปิดไปทางซ้ายฮะ
มันเปิดอย่างเดียวสนามมันลื่นอ่ะ
มีประกบ
แล้วผู้น้อยกำแพงเพชรนะเต็มตัวสนามสองนะครับ
โอ้ยม่อนไก่ดิงแค่นั้นพอ ประกบไอ้ม่อนไก่ดิงแค่นั้นพอ
ไอ้เหี้ยไม่เห็นจานเชียร์หรอกถ้ามันเปิดเงี้ยเล่นยาก
ขอพูดถึงทีมเราเหรอ
เปิดเข้ามาฮะ
ก็สนามมันลื่นอ่ะ
เสียบอลออกทางซ้ายทันไหมครับ
อ๋อ
จับขาแทงมาทางซ้ายครับหลุดมาแล้วน้องโฟโต้ได้สักลูกหนึ่งไหม เปิดแล้วก็โอ้โหดีดไม่ได้ครับเจ้าโอครับประตูรับไว้ได้ฮะ แต่ต้องบอกวันนี้ผู้รักษาประตูนั้นเป็นได้ดีนะครับน่าจะทำให้บางคนนั้นหลุดเป็นตัวสำรองยาวๆอาจจะลามถึงไม่ได้ลงเล่นอีกเลยนะครับ
แต่เกียร์ก็เยอะนะ
เสียเหลี่ยมไหมฮะ
หลายดิวิชั่นนะเกียร์
คืน เปิดใส่ก้อยยากครับแม่ลูกนี้เจ้าเบิร์ด เปลี่ยนตัวแบงงอครับ เดี๋ยวจะตู่ลงไปครั้งหนึ่งฮะ เยสแน่นอนนะครับเดี๋ยวตอนเยสจ้าลงเดี๋ยวผมเปิดเพลงนี้นะครับ เดี๋ยวไปโหลดเอาไว้ก่อนเพลงจะจำสโมสร เปิดขึ้นมาดักไว้อ้าวครับเบิร์ดยิงว่าวครับแม่ ลูกนี้ครับแม่แล้วเจ้าโจครับถอยจากข้างหลัง แน่นอนนะครับใบเหลืองนะลูกนี้ แหมดักเข้าไปตอนนี้ครับ ทีครับ รอสัญญาณเลยครับถอยได้เลยฮะใบเหลืองรอสัญญาณอยู่แล้ว
ไอ้ลิอยู่ฟาร์มลม
แล้วมาดูกันลูกนี้ จะได้สักลูกหนึ่งไปฮะน้องโฟโต้ครับเหลือ8 นาที
เหี้ยจริงๆพวกแม่ง
ลูกนี้ชาร์จไม่ถึงประตูหาบอลเนี่ยไปชาร์จประตูแล้วตรงนี้ประตูถึงบอลแล้วนะครับ ลูกตั้งเตะขึ้นมาของทางด้านทีม My Friend
แชมป์ทำเสื้อมายัง เขาไปวันไหนอ่ะ กูไม่ว่ากูเลิกงานช้า มึงรู้จักเขาว่าก็เข้าไปทำเลยดิ
มาแล้วครับ
หนาวอ่ะ ดูดิ
7 นาทีฮะ ลูกนี้คืนเปิดข้ามฟากเลยนะครับ
อุ้ย
โอ้โหมงไม่ดีออกไปฮะ
ไอสัตว์ไม่ดีโดนเต็มหน้าได้เลย พี่บอลก็ไม่มา
ดูอีกที
พี่บอลไม่มา ผมคุยแกแล้วบอกท้องเสียพวกแตก
ว่างก็ไม่มา
<coughs> เมื่อวานมา
มาที่ไหนล่ะ
ไม่มา
ไม่มา
อ๋อเหรอ แล้วใครกองหน้า
นี่แล้วน้อยคนนึง แต่ไม่ได้โอ้ยแม่งแพ้ไม่ได้เฮียโอ้ยแม่งเมื่อวานโคตรเซฟเลยสัส
ใช่อ่ะ อ๋อกูรู้แล้ว น้องหนึ่งจะมายังไง มากับฮาริสไง
เอาละครับลูกนี้เปิดหนุนมาเหลือ5 นาทียังไม่มีสกอร์เพิ่มเติมลูกนี้รับไว้ได้ครับ
ก้าวเปล่า เกม
เอาดิ
เสียตังค์ด้วยนะ
<laughs>
เดี๋ยวไม่มาฝนตกขาก็เจ็บ
เพื่อทีมไว้เพื่อน
เอาละครับโอ้โหแล้วฟาวล์แบบนี้
มาก็ได้อะ
ช่วยได้เดี๋ยววะมืออาชีพอย่างมึง สุดยอดอยู่แล้วนุ้ย
เล่นเลยนะเม เปิดตีโอ้ โจและสอยเหลืองแดงนะฮะ แต่ออกไปไม่รู้เตะลุนครับ เล่นเร็ว เบิร์ด
อีกคู่หนึ่ง
แหวกสวย เบิร์ดเปิดเข้ามาแม่ประตูรับไว้ครับ4 นาที เปิดยาวยาวจริงอะไรจริง ยาวจริงแล้วประตูขึ้นจริงรับไว้ครับ ออกทางซ้ายครับ เปิดขึ้นมา เคลียร์ทิ้ง มาครับเกียงไกรจะสวนแล้วครับ2-3เกียงไกร speed แล้วไม่สนเลยครับยัดลูกไฟไม่เข้าครับ กล้องเอาบอลไปยังกล้อง ลูกนี้แทงแล้วเมดึงแล้วโอ้โหว่าวไปหมดครับนี่มันเป็นเหลี่ยมโอ้โหได้มา2-4ครับกดลูกนี้ เวลาอยู่นิดหน่อยครับ ทดเวลาบาดเจ็บพอสมควรก็น่าจะมีโอกาสได้
กล้องมาไหม
ลูกต้องเตะนะออกมาทางซ้ายนะ
เพชรก็มาเบสเฟนเปล่า
ขึ้นมาตรงนี้
กล้องเบสเฟนไง
ทางซ้ายครับทางด้าน
เพชรก็เบสเฟนด้วยป่ะ สงสัยจะเล่นแล้วมั้งแบบนี้
น้องโฟโต้เล่นไปนะระวังเสียงนกหวีดสนาม2นะตอนนี้เริ่มแข่ง2สนามแล้วนะครับ
ฮะ เพชร
ไม่จำเป็นไม่ต้องหยุดนะฮะเล่นได้เล่นไปนะครับ แต่ไม่หยุดชะงักขึ้นมาแล้วเสียประตูอย่ามาโทษกันนะครับมาที่โจ โจเปิดอัดเปิดออกไปได้ทุ่มครับทางด้านทีม ไมเฟนครับ โจ ทุ่มมาเกียงไกร โดนล้อม2เกียงไกรยังเอาตัวรอดได้จะไป3-4โอ้โหดูแกไปเรื่อยฮะ ออกมาทางขวาเมเบิลเบิร์ดยังเกี่ยวได้อยู่ เบิร์ดจ่ายมาโม่ แทงเข้าไหนสวยลูกนี้โอ้โหแต่มันไม่อยู่ เราต้องเคลียร์ทิ้งแหม่ปั๊มกันระวังนิดหนึ่งอยู่ที่เกียงโดนงัด 1-2แหม่ล้มยากจริงครับศูนย์ถ่วงต่ำครับเพราะมีคนไม่มีเข่ามาแล้วเปิดยาวลูกนี้จะหลอกยิงครับโอ้โห สนาม2ครับเจ้าผู้เล่นเชิญเลยฮะ ทด3 นาทีนะครับ ผมเรามาจาก3 นาทีครับ ตีขึ้นมาออกมาทางขวา เบิร์ด ตัดเข้าในโดนเฉาะนิดนึงเบิร์ดเสียบอลไปแล้วได้ฟรีคิกครับเฉาะไปลูกนี้ เปิดเข้ามาลูกนี้แม่ไม่ผ่านครับยังโดนสกัดไว้บาสเบิร์ดตามมางัด ยังได้อยู่แล้วลูกนี้ฟาวครับเฉาะจากข้างหลังครับแม่เจ้าเบิร์ด จะเปลี่ยนตัวนะครับ5 คนนะนับด้วยนะครับ
นี่ก็กินได้นะ อันเนี้ย
ตรงนี้บาสเปิดบอมเข้าไปในเขตโทษ
เอ็ดแม่
ไม่ถึงทอมแล้วได้ฟาวครับไปกระแทกจากข้างหลังครับเป็นฟรีคิกด้านน้องโฟโต้
ได้ กูเหมือนกันกินได้ กูเหมือนกัน
เป็นโค้ชเก่งครับจะได้สักลูกหนึ่งเป็น 3-4 หรือเปล่าเม
เอ็ดแม่เดี๋ยวแดกให้ดูเลยพี่จิ๋วขึ้นมาให้กิน
ออกไปที่เบิร์ดอีกครั้งเบิร์ดดวลกับโจเบิร์ดดวลกับโจ เบิร์ดตัดเข้าในยาวไปนิดหนึ่งเบิร์ดยังได้อยู่เข้าซ้ายข้างถนัดระยัดเลียดลูกนี้หมายเลข 9เปิดไปที่โอ้โหไปเป็นลูกเตะมุม เล่นเร็วมาที่เบิร์ดเบิร์ดดวลกับต้นเบิร์ดตัดเข้าใน
อะไรมึง
หนี ลูกนี้
ป้อนกูเลย
ได้เปรียบอยู่
แดกให้ดูไอ้สัตว์บอกกู
แล้วไหล โมเสียบอลไปครับ โอ้โหแล้วนี้ไปสกัดครับฟาว ทีครับเจ้าโจ เปิดเข้าไปลูกนี้ ยิงว่าวครับ ทอม เรียบร้อยครับแหม 5-2 ติดกล่องครับลูกนี้ ขึ้นมาจิ้มโอมาเบิร์ดเบิร์ดขึ้นมาโม่ โม่แหวกแล้วยิงปั๊มอยู่ที่บาสปั๊มอีกทีต้นเคลียร์ทิ้งทอมแล้วหมดเวลาการแข่งขันไปครับ ทางด้านไมเฟนครับหลังจากแพ้ไป2นัด